20 อาชีพที่จะหายไปจากโลกนี้ในปี 2030 เมื่อเทคโนโลยีอย่าง AI แล้วก็ระบบอัตโนมัติเข้ามานะคะ ซึ่งสามารถทำงานแทนคนแทนแรงงานเดิมๆได้ จะทำให้นะคะหลายคนหลายอาชีพนะคะ ถูกลดบทบาทหรือว่าอาจจะหายไปจากโลกนี้เลยก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะว่า 20 อาชีพนี้มีอะไรบ้าง อาชีพที่ 1 พนักงานแคชเชียร์ อาชีพที่ 2 พนักงานคอลเซ็นเตอร์ อาชีพที่ 3 คนขับรถบรรทุกและรถแท็กซี่ อาชีพที่ 4 พนักงานธนาคาร อาชีพที่ 5 คนงานในโรงงาน 6 พนักงานขายตั๋ว 7 บรรณารักษ์ อาชีพที่ 8 นักแปลภาษาทั่วไป 9 พนักงานประกันภัย อาชีพที่ 10 นักข่าวสายข่าวทั่วไป 11 ช่างซ่อมเครื่องจักรพื้นฐาน 12 พนักงานสายการบิน 13 พนักงานทำความสะอาด 14 ผู้เก็บเงินในทางด่วน 15 ช่างภาพสตูดิโอพื้นฐาน 16 คนทำงานร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด 27 พนักงานร้านอาหาร 18 คนเขียนคำบรรยาย 19 พนักงานส่งของ และอาชีพสุดท้ายก็คือผู้ช่วยทางการแพทย์พื้นฐาน การเปลี่ยนแปลง